มาเด้อบ้านเนี่ยพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกพี่น้อง เนี่ยแกงเห็ดปวกบ้านเฮาอีหล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ขาบางไงโคโลเคเลียเลยบ้านเนี่ย เอ้ย มามามาปุ่นอ่ะก่อนเห็ดปวกพี่น้องเอาปุ่นอ่ะ อุ้ย อันนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็ดปวกมาพี่น้องล้างเรียบร้อยกะสิแกงเห็ดปวก กะสิแกงใส่บักบวบพี่น้อง เห็ดปวกแกงใส่บักบวบเด้อ สุกแล้วก็ใส่ใบอีตูเลยโอ้ยมันคือหอมคักแท้ โอ้ยแกงเห็ดปวกนี่นะเป็นตาแซ่บ มื้อนี่ได้แกงเห็ดปวกพี่น้อง พูดอ่ะโอ้ย แกงเห็ดปวกพี่น้องมากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อมื้อเนี่ย มาเด้อกินข้าวพี่น้องอีแกงเห็ดปวกพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆเด้อแนวนี้ก็ได้ มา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  โอ้ย โอ้ย มึงขาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย หวาน ตอนเห็ดปวกพี่น้อง ปวกฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน <laughs> กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย แล้วกินแซ่บ กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ามันก็แซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บพี่น้องสมกับเป็นเห็ดหายากอยู่ อืม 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 อืมฮ้อน โอ้ ขาเห็ดเห็ดปวกพี่น้องขาบางแง่เลยบัดเนี่ย โอ้ยบัดเนี่ยเอาพี่น้อง คำนี้แซ่บๆพี่น้องเลยเด้อขาเห็ดปวกอะเบ้อ อืม อืม เอาบัดนี้คำนี้แซ่บๆเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ อืม โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบพระคุณครับ